สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ มาเจอเห็ดนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้โทรศัพท์ก็มีคนโทรเข้ามาโทรศัพท์ก็เลยตัดไปนะคะ ก็พอดีมาเจอเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเห็ดมันปูเหลืองนะคะเพื่อนๆมาดูนะคะ เห็ดอันนู้นก็ยังไม่ได้เก็บเลย ก็ มาเก็บเห็ดมันปูเหลืองกันก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะคะ ว่ามันเยอะไหมนะคะ เยอะแค่ไหนนะคะ มาดูนะคะเพื่อน เห็ดมันปูเหลืองนะคะ ยาวยาวมาถึงนี่เลยนะคะเพื่อน ทีนี้ตอนเดินขึ้นมาเมื่อกี้ก็เจออีกหมู่อีกอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อนเป็นกลุ่มนะคะ เดี๋ยวจะลงลงไปเก็บอยู่นะคะเพื่อน ยาวลงมานี่เลยเห็นไหมคะ ยาวมาถึงนี่เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นไป ตรงโน้นนะคะ เห็นไหมคะยาว มันก็จะออกเป็นกลุ่มๆยาวไปเรื่อยๆนะคะเพื่อน เดี๋ยว อันนี้ก็จะเก็บเอามาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยตัดขากันเนาะ อันนี้เก็บได้นิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะตั้งกล้องนะคะเพื่อน ตั้งกล้องเก็บเห็ดนะ ตัดขาเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะคะ โอ้โหดอกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นดอกอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้กัน เอามารวมไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ เก็บตรงนี้ก่อน ยุงเยอะมากเลยค่ะ ดอกดอกดอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยงัดเอา มาดูความสวยงาม ใหญ่มาก ดูนะคะ ก็จะตัดขาเลยนะคะเพื่อน ดูนะคะดอกใหญ่มากเลย มันบานบานหมดแล้วนะคะจะเป็นเห็ดแก่เห็ดเฒ่าแล้วนะคะเพื่อน บานหมดแล้ว อย่างนี้เราก็จะไม่เอานะคะปล่อยให้เขาเป็นเชื้อต่อไปนะคะ แบบนี้ก็ไม่เอานะคะก็ทิ้ง ไว้ตรงนี้ ยุงเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเห็นเปล่าเนาะ ตั้งกล้องก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ยังนี่มองไม่เห็นกล้องนะ มาเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆเห็ดมันปู ดำแล้วก็เห็ดมันปูเหลืองนะคะ เห็ดเหลืองเห็ดดำเนาะเราเรียกอย่างนี้นะคะ ดอกใหญ่มากเลย เห็นไหมคะใหญ่มากเลยค่ะ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ เราต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง ดอกใหญ่มาก เก็บอีกนะคะ หาดูอีกว่ามีตรงไหนมั่ง นะคะ เดี๋ยวตัดเห็ดที่เหลือนะคะ หนึ่งกลุ่มนะคะก็ได้ถุงหนึ่งเลยนะคะเพื่อน ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูดอกใหญ่มาก ดูป่า ดูเอานะคะเพื่อนๆป่ายายนี่ก็อยู่ตรงนี้คนเดียวนะคะ ญาติยายนี่เขาก็ไปแล้วนะคะไป ไปไหนไม่รู้นะคะ จะเดินเร็วมากเลยนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยค่ะ